แนนเป็นกระเพาะเป็นกรดไหลย้อนเวลาเราไม่ถ่ายจะกินอาหารอย่างอื่นไม่ค่อยได้นั่งนานมากเจ็บปวดกอดๆแตกๆไม่รู้สาเหตุหมดค่ารักษาไปเป็นแสนแสน,นเรื่องนี้อิงเรื่องพิเศษไม่เคยเล่าให้ใครฟังที่ไหนมาก่อนจะเล่าที่นี่ครั้งแรกเรื่องปัญหาขับถ่ายถ่ายยากนั่งนานม,มาก เวลาจะถ่ายทีเหมือนคนถ่ายไม่สุดแน่นท้องไปหมดสร้างความทรมาร์ลูกจะไปโรงเรียนทีเวลาจะเข้าห้องน้ำนานๆก็กังวลว่าจะมาเรียนไม่ทันเราก็อยากสหอะไรที่มันช่วยในการแก้ไขปัญหาโดยที่ไม่ต้องทานยาลดกรดตลอดเวลาไม่ต้องทานยาระบายเป็นกับการค้นคุบซูชันในการแก้ไขปัญหาคือจุลินทรีย์ที่ดีหากร่างกายเรามีจุลินรีย์ที่ดีเราก็สามารถต่อต้านตั้งคุ้ด้วยตัวของมันเองโดยที่ไม่ต้องทินยาโปรเบอติบาลานเยลลี่จากประเทศญี่ปุ่นเป็นนวัตกรรมหนึ่งเดียว ยังไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยได้รับรางวัลโกลอวอร์ดจากประเทศเบลเยียมอีต่าหารทานได้ทุกเพศทุกช่วงวัยวันละ1-2ซอง14วันการขับแข่งของเราจะดีขึ้นระบบการย่อยอาหารจะดีขึ้นภายใน15นาทีเสริมภูมิคุ้มกันให้เราที่เราปวดไม่ทราบสาเหตุจะหายเป็นปิทิ้ง อยู่เป็นประจำทานตัวนี้ไปิดหายเป็นปิดทิด้งแฮปปี้มากคุณจะเข้าใจเลยว่าชีวิตการเข้านังคนเป็นเรื่องง่ายสบายทุกอย่างจะดุลลืน่นและไม่ทรมานอีกต่อไปใครมีปัญหาอาการแบบนี้นะคะและอยากได้นวัตรกรรมที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไม่ต้องทานยาอะไรอยากได้การรักษาที่ดูแลตัวเองแบบย,ยั่งยืนโดยไม่ส่งผลกระทบให้กับร่างกายอย่าลืมนะคะทักมาปรึกษาหรือพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ